สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะ ดอกอ้อทุ่งทองหรือดอกอ้อพาเพลินนั่นเองพี่น้องพาพี่น้องมาอย่างหัวบ่ มาซื้อของตลาดเพื่อที่จะไปทำบุญข้าวสากนะคะ บุญข้าวสากนะคะ ก็คือบุญที่เฮ็ดให้พ่อแม่นะคะปู่ย่าตายายที่ตายไปนะคะ หรือสัมภเวสีนะคะ ที่เพิ่นบ่มีญาติที่เพิ่น บ่มี คนไปส่งเขาหน่อยเพิ่นนะคะ ก็คือเป็นประเพณีของอีสานบ้านเฮานะคะ ก็เอาไปให้ตามประเพณีนะคะ เพราะว่าหยังเอาไปให้พ่อแม่ที่ตายไป หรือญาติโกโหติกานะคะ ที่เพิ่นตายไปแล้วเฮาก็เลยต้องเฮ็ดข้าวน้อยไปให้เพิ่นนะคะ เพราะว่าเป็นประเพณีนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าอีกเทื่อนึงว่าเป็นแนวใดนะคะ บุญข้าวสากนะคะ ปีหนึ่งมีเทื่อนึงนะคะ ประเพณีอีสานบ้านเฮาค่ะมื้อนี้นะคะ ดอกออสิเข้าไปในตลาดเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไปเอาอะไรบ้างนะคะ ว่าแล้วเรามาบรรยายให้ฟังว่าเราจะต้องเอาอะไรมาใส่กล่องข้าวน้อย หรือห่อข้าวน้อยไปให้พ่อแม่ ญาติพี่น้องเพิ่นที่ตายไปหรือสัมภเวสีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ตัวละ35
อ๋อไม่มีตัวน้อยตัวใหญ่บ่แม่ มันสุกแล้วบ่จ๊ะแม่
ถูกแล้วจ้ะ
ปิ้งกบไปใส่ข้าวน้อยเนาะอันนี้กัน ตัวเดียวกับพ่อมั้งเขาใส่จังหอเขาเฮ็ดจังหอ
ว่าถึงเฮ็ดหลาย
ผลหมากรากไม้เยอะแยะเลย เขาไปใส่อิหยังก่อนเนี่ย
ไปใส่ห่อข้าว
บ่ อันนี้ถ้าจักบาทก็10 บาท
10 บาทค่ะ
เป็นตาหาคือคนขายเนี่ย อันนี้ละล่ะ
อันนี้ส้มกระโด10 บาทค่ะ มีส้มหมูส้มเนื้อ10 บาทคือกัน
อ๋อ เอาไปใส่เขาเฮ็ดจังหอนี่พ่อบ่นี่
ก็เอาไปเขาจะเอาไปคนๆใส่กันแล้วก็ตักใส่ใบตอง
อย่างนี้เหรอ ไปอย่างนี้บ่
แม่ค่ะย่างละอันนึงสอง
โอเค สมมูสมเนื้อเป็นบ่โอเค อ๋อเอาแบบนี้ดีกว่าแต่ว่าพี่ไม่ต้องไปห่ออีกใช่ไหม
แม่นค่ะบ่ต้องห่ออีก
เพียงแต่ไปหยิบใส่ซุ้มนี่มันบ่อาหารก็ตั้งหากผลไม้ก็ตั้งหากบ่
แม่นค่ะ แม่นบ่เขาเจ้าจะคนใส่กันอาหารผลไม้ใส่กันแล้วเราเฮ็ดเป็นห่อหนึ่งแล้วเราก็เอาตัวนี้ อันนี้ไปคู่กัน
อ๋อ อ๋อ อันนี้หนูมันกี่ชุดอะลูก
มันมีเก้าในหนึ่งชุดมีเก้าคำ
นี่หนึ่งชุดมีเก้าคำ
แม่น นี่นะแบบนี่คำหนึ่งนี่เขาเอิ้นชุดหนึ่ง
<laughs> แล้วทีนี้เวลาพี่ไปยายพี่ต้องยายยังไงอะหนู
ก็คือแต่งห่อข้าวแล้วก็เฮ็ดเป็นชุดเก้าชุดนั่นล่ะค่ะแล้วก็เอิ้นเพิ่น
อ๋อเอาเก้าคือเก้าชุดกับพ่อเนาะโอเคอันนี้คือไปยายเกาของเขาหน่อยเนาะหลานเนาะ
แม่น ค่ะ
ไปเขาเมาว่านี่กลอยเหรอ อ๋อ กลอยไส้กรอกเนี้ยแม่ อันนี้ละแม่ เอาไปใส่ยังแม่กลอยหนูจะกินกลอยข้าวเหนียวไหมลูกอันนี้เนี่ย เอาไหมมันจะเสีย มันจะเสียไม่จะกินเลยใช่ไหมแม่ เอาเหมือนเดียวก็ได้แต่แม่ยังไงใช่ไหม มันใส่น้ำตาลด้วยไหมเอาชิมดูเอาชิมดูชอบไหมอันนี้พี่จะไปใส่ข้าวสาก ไม่เอาอ้าว นั่นแม่ อันนี้คืออะไรแม่ เอาเมาเขาเอาแบบนั้นแม่ หนูไม่รู้เอาแบบไหนที่ไปใส่เขาห้องไหมแม่ อันนี้ซื้อเขากล้องเขาซื้อห่อเขาหน่อยค่ะเขาไปที่ข้าวสากค่ะเดี๋ยวเราซื้อนะคะไปทำข้าวสากค่ะ ขอบคุณค่ะจานจักบาทจ้ะ
9 บาทค่ะ
อาจารย์หนึ่งเนาะ
เพราะว่าจะเป็นของสำเร็จของเอาไปประกอบเอง
ซื้อ ไปใส่ กองเขาหน่อยนั่นคือข้าวสากนะคะ
อันสมว่าสองห่อเนาะ
มากหน้าหลายตาครับเป็นข่าวเป็นไทย
จักบาทละแม่นี่
เดินทางกลับมา
กิโลนึงบ่แม่ โลละ180อันนี้ละจ้า เอาบ่ โอ้ยเนาะ จุ่มปลาเด้อ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ มีหลายอย่างมากเลยอุ้ยอันนี้ปลาอะไรอ่ะน่ากินมากเลยโอ้ไม่ใช่ปลาหวานอันนี้เอียนอันนี้เอียนเนาะ อันนี้ใส่ยังค่ะพี่
ใส่หวานค่ะใส่
อ๋ออันละจักบาทจ้ะ
9ค่ะ
คนหลายขนาดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีแต่ผู้มาซื้อของไปเฮ็ด บุญข้าวสากนะคะประเพณีอีสานบ้านเฮานะคะ เป็นบุญที่ว่าเฮ็ดให้คนที่ว่าเสียชีวิตจาก พวกเฮาไปแล้วนะคะเพิ่นก็คือห่อข้าวน้อย ภาษาอีสานบ้านเฮาคือห่อข้าวน้อยนะคะให้ ปู่ย่าตายาย นี่ค่ะ ปลาโดโอปลาโดน้อยอ๋อ ปลาโดน้อยเด้อโอ้ จังหวานี่ล่ะแม่อีหยังนี่ อันนี้ขายจังไดแม่
5 บาท
เอาให้แน่กล่องหนึงจ้ะ5 บาท ดูค่ะทุกคนกล่องละ5 บาทจ้ะ ตัวใดละเป็นกระแสบแม่
ทีจะได้น้องตัวนี้ไง
เออเอาตัวนี้มันงามเอาตัวน้ำงามแม่ ป้าที่พ่อจะขึ้นใส่ผ้ามันจ้ะ ครั้งแท้
สะสมมาให้
ป้าสะสม
คนบ่มีเวียก
ที่พ่อสิให้ตัวใดลูกสาวเนี่ย
บ่มี
บ่มีเลยบ่สิแพงไว้ให้ผู้ใดกันบ่ให้ลูกสาว
ว่างไว้ถ่าย หาตายของสำรวยบ่
ของสำรวยเขาโอ้แล้วว่าผู้ใดบัดหาเราตายแล้วสิให้ไปของสำรวยแล้วว่า คือว่าดีแต่พ่อ
เขาไปงานศพให้เขาตัวเนาะ
เขาไปงานศพก็ให้เขาป้าของขลังอีพ่อขึ้นหลายแถวบางเนี่ย
ของสะสมเลยล่ะ
ของสะสมสาธุให้พ่ออายุยืนๆเด้อ เป็นลม
นอดใส่มันไหลแล้ว
โอ้มีฮอดอันนี้ เขาเอิ้นหยังก็เฮ้ยจักรจันทร์
จักรจันทร์
ป้า ดอายุเท่าไหร่ละพ่อเดี๋ยวนี้
หน่อยๆนึง
ฮะ
85
85เอา150ปีเด้อพ่อเด้อ อันนี้ขายจังไดคะเนี่ย
จานละ100ค่ะ
มาดปลาจานละ100แม่โลละจักบาทเอ้ย
โลละ200
ปลาน้อยมันคือปลาน้อย
บ่มีไหมพอ
โอ้
ค่ะ
ตัวไหนงามเอ้ยตัวนี้บ่ พอกันแล้วเนาะน่าจะสั่งพอกันนั่นบ่ครึ่งโลเนาะ
คิดว่ามันพอกันอยู่กัน
ตัวไหนงามจ้ะวะ
พอกันนะเขาสั่งกันหมดแล้ว
แม่นบ่พอ ตัวนี้ก็งาม จักบาทก่อน
120
100
ด้วยกัน
จานเดียวเอ้ย อีพ่อของดีคักเลยพุ่นน่ะ ปาดบักพริกแล้วแม่ อันนี้ห่ออีหยังเนี่ย ข้าวต้มบ่แม่อ๋อข้าวต้มซื้อแล้ว
ข้าวต้มข้าวต้มน้อง
อ๋อ อันนี้เขามีบ่ฮะ
หยังจ้า
จักบาทนี่แม่
9 บาทจ้า
โอ้อันละเศร้าเลยบ่แม่
20 บาทจ้า ไม่มีจ้า
แม่บอกพี่ขายโลจังไดจานนี่
จานละ20จ้า
อ๋อจานละเศร้า มันหยังก็เพิ่นแม่
มันสักครู่จ้ะ เอามันแม่มัน
เอาแม่10 บาทเด้อ มันสาคูค่ะพี่น้อง อันไหนสวยวะ
ต้มได้แล้วป่ะจ้า
ได้แล้วแม่ อันนี้แมงกีซ่อนจ้ะแมงกีซ่อน อันนี้แมงกีซ่อนนะคะ
ต้มปลาต้มหมู รวมอย่างอื่นไปละ3,010
อันนี้จักบาทนี่แม่
10 บาทจ้า
หมู
ใส่เอาไปใส่ข้าวห่อหน่อยเนาะ
หมูปลาขาวอันนั้นนะปลาซอยโอ้ปลา หมูปลาน้อยนะปลาเกลือ
ซิ่วปลาหางแดง ปลาซิ่วหางแดงปลาบ้านี่มันปลาแก้ว นี่ปลาซิ่ว
เดี๋ยวเด้อแม่เด้อ
จ้า
เอาห่อเดียวกับพ่ออยู่มั้งเนาะ
ไม่ห่อเขาก็อยู่จ้า ไม่10 บาทจ้า
ค่ะอุ้ย ทอน10 บาทปะเดี๋ยวเราไปเอาอย่างอื่นด้วยจ้ะ
มันแพงค่ะไปซื้อขนาดไปซื้อสวนเขาจะมี ละ50
นี่หยังนี่แม่ นี่หยังนี่พ่ออ๋อข้าวปุ้นแบบอันนี้
บีบมาใหม่ๆเขาก็ยกเข่งขึ้นนี่
ขายจังไหนจังไหน
โล25นี่เพิ่นบีบมาสดๆร้อนๆเลยเขาก็เปิดเข่งนี่
งามแล้วมันแซ่บเลย
อันนี้
โล
เขาก็ยกมา
เอาหนูสิไปใส่เขาหน่อย10 บาทเด้อ
จ้านี่อันนั้นละ10ค่ะ
นี่บ่
อันน้อยๆค่ะ
เอ้าอันเดียวกันแม่นบ่ ไปใส่ข้าวน้อยค่ะ ห่อข้าวน้อย
ถุงละ20 บาทจ้า
ไม่บ่ลูกเนี่ย
ไม่ค่ะ
คนหนึ่งแล้วอยู่ในอันนี้ก็มีเอาอีกเยอะค่ะ
หืม
เอาอีกเยอะ
ใส่ล่ะ
อันเมื่อเห็นโตก็ใช้หาถ้าเขาไปยกถวายเพิ่น อันนี้ให้เขาก็เห็นโต
โอ้อันนี้ให้ผีบ่แม่
จ้าแม่จ้า
จักบาทหนู
20ค่ะ
อ๋ออันนี้ให้ผีที่แบบไม่มีญาติอย่างนี้เหรอ
คำหมากคำพูดกะย่าย
อุ้ยกูงงว่ะ
คำหมากคำพูดว่ะ
จ้าแม่ได้แล้วแม่ตัวนี้
ว่ามาค่ะ10 บาทว่าหอน
เอา10 บาทนะ พอว่ามีบอกทัวไม่ปีละครั้งไงเธอต้องทำให้แม่ด้วยใส่หมดทุกอย่าง
ใส่ทุกอย่าง
เธอต้องใส่ให้แม่เดี๋ยวพี่จะพาทำ
แม่จะได้กิน
แม่จะได้กินอ่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง หลากหลายทุกอย่างนะคะ เขาไปในตลาดซื้อกองเขาหน่อยหรือพวกอาหารหรืออะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่เข้าไปเมื่อกี้ไปซื้อของมาแล้วเพื่อจะไปห่อตอนเย็นนะคะ เป็นกองเขาหน่อยหรือเป็นห่อเขาหน่อยที่จะเอาไปให้สัมภเวสีหรือญาติโกโหติกาของเฮานะคะมิฉะนั้นเดี๋ยวเราไปห่ออีกทีนึงนะคะ แต่ข้างในเนี่ยก็คือว่าซื้อมาหลายอย่างแห้งบ่อยากบรรยายเมื่อกี้เนี่ยเต็มเลยพ่วงกำมือเลยนะคะ เดี๋ยวสิไปห่อเหมือนแรงเนาะเดี๋ยวไปห่อแล้วมาบรรยายกันต่อนะคะ เดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วก็ไปห่อกันดีกว่าค่ะ